โอ้ย แฮงรับปีใหม่ เล่นอยู่พารากอน แต่ไงมันลงเอยด้วยการตื่นมาแล้วเป็นแบบนี้ <laughs> เอ่อ อืม เดี๋ยวต้องลุกแล้วครับ มุ่งหน้าไปเชียงใหม่ วันนี้ผมจะไปเชียงใหม่นะครับ ไปพักผ่อนของจริงนะ เมื่อวานไปพารากอนเสร็จแล้วไปต่อเดโมมานะครับ ก็ เกิดอาการ งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นบักคึกบักคัก มันเป็นทรงลงสังเล่งโอ้ย อย่างนี้มันต้องถอนนะวะเนี่ย อืม ลุกแล้วฮะ ลุกแล้ว ใครอยู่เชียงใหม่เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ